เพื่อนๆวันนี้มาซื้อโทรศัพท์ iPhone นะคะเพื่อนๆค่ะ โทรศัพท์ iPhone นี่เป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกนะคะเพื่อนๆค่ะ
ครับผมตอนนี้สินค้าหมดครับ
อะไรนะ
เหลือตัวนี้เหลือแค่ตัวนี้อันเดียว
เอาไม่เหลืออีกแล้ว เอาเครื่องนี้เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ตัวโชว์
โอ้มีแต่อันหนักๆเลยครูไม่ชอบอันหนัก ขายดีหมดไปแล้วเพื่อนๆสงสัยครูจะไม่ได้หรือว่านี่ครูอยากได้ตัวนี้มันหมด มันไม่เห็นเพื่อนๆ ไม่เหลือเลยเหลือแต่อันหมื่นห้าแต่อันนี้อันนี้หมื่นหนึ่งก็หมดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวคิดดูอีกทีก่อนเด้อ เป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกนะคะนี่ iPhone นี่ค่ะ เพื่อนๆครูมาสองรอบสามรอบแล้วแต่ครูยังไม่ได้นะ โอ้ยตายหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว ดีเกินหมดเลย นะคะ อันนี้อันนี้เวลาพิมพ์ข้างในเนี่ยพิมพ์ได้ไหมไม่ต้องมาพิมพ์ตรงนี้
พิมพ์ได้ปกติครับ
แล้วอันนี้มันมีไว้ทำไมเลย
อันนี้ก็คือแบบรองรับสามารถใช้ได้ให้รู้ว่าใช้ได้
อ๋อเวลาใช้ไม่ต้องเอานี้ไป เอาแต่อันนี้ไป
อันนี้นะครับก็มีแค่ตัวนี้ก็ได้
แต่ว่าร้านเขาก็มีอันนี้ให้ด้วย
ไม่มีครับ
มีไหม
อันนี้ซื้อแยกนะซื้อแยก
โอ้ต้องซื้อแยก
ครับ
อ๋อ หมื่นห้าใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
คุณครูสงสัยจะเอาเครื่องนี้แหละเพื่อนๆหมื่นห้านี่แหละ ผ่อนเอาค่ะสิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณครูมีบัตรเครดิตยังไม่ได้ใช้เลยค่ะบัตรเครดิตครู กสิกรนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะนี่ ตกลงเอาเครื่องนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันอยากใหญ่จังหน่อยกระเป๋าจะมีใส่ไหมล่ะกระเป๋าใหญ่ๆสีขาวมีไหมลูก
มีครับมีสีนี้เลย
สีขาวเลยอย่างนั้น
สีเงิน
สวยไหมคะเพื่อนๆเพราะว่าใช้ยี่ห้ออื่นก็ไม่ work ค่ะเพื่อนๆมือชาหมดแล้วนี่ ไปส่งกำลังใจเพื่อนเขาไม่ได้ค่ะก็เลยต้องมาเอา iPhone ค่ะ แพงก็ช่างเนาะเราชอบนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะทำ YouTube เดี๋ยวเรามีความสุขใช่ไหมคะ เราชอบทำ YouTube ในที่สุดก็จะเอาอันนี้แหละค่ะ ถ่ายนานๆก่อนนะคะเพื่อนๆเพิ่งซื้อของแพงค่ะ ครูนันไม่เคยซื้อของแพงเลยค่ะ iPhone เนี่ยดีที่สุดในโลกค่ะ in the world ของอเมริกานะคะเพื่อนๆอเมริกาเนี่ยเขาผลิตแต่ของดีๆมาให้ประชาชนเขาใช้นะคะเพื่อนๆค่ะ ของอเมริกาเนี่ย work อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆตกลงเอานี้ค่ะหมื่นห้ากว่าผ่อนเดือนละพันห้านะ สิบเดือนนะคะเพื่อนๆครูมีบัตรเครดิตแต่ยังไม่ได้ใช้ครูจะได้ใช้วันนี้นะคะ ผ่อนเอาค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะ iPhone ดีที่สุดในโลกครูเอานี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆซื้อโทรศัพท์แพงแล้วก็มากินน้ำแก้วสิบเก้าบาทนะคะ อยู่เทอร์มินอลชั้นสามนะคะ ซื้อโทรศัพท์แล้วก็มากินของถูกนะคะเพื่อน ชาเขียวนี่มันจะช่วยระบายค่ะเพื่อนๆคุณครูกินชาเขียวแล้วคุณครูจะระบายดีมากค่ะ ถ้าคุณครูกินเนื้อนะคะเห็นไหมคะ สิบเก้าบาทค่ะถ้าใส่นี้ก็บวกไปอีกห้าบาท ใช้เงินเยอะแล้วก็มากินของถูกค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แก้วละสิบเก้าบาทค่ะเพื่อน มาเด้อมาเด้อชั้นสามค่ะ นี่ค่ะชื่อร้านร้านนี้มาประจำบ่อยๆค่ะ ของวัยรุ่นนะคะนี่ วัยรุ่นทำค่ะมีแฟรนไชส์เยอะเลยค่ะ นะคะ ซื้อ iPhone แล้วก็มาใช้กินอันนี้แทน ประหยัดนะคะเพื่อนๆค่ะ กินแล้วระบายท้องเพราะคุณนันชอบกินเนื้อมาก ไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นักศึกษาไทยเราอย่างขยันค่ะ มาทำงานที่เทอร์มินอลเทอร์มินอลมีอะไรลูก มีเน็ตไหมลูก
มีค่ะ
หนูกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อหนูกำลังเขียนงานรายงานส่งอาจารย์
ค่ะ ขยันมากเลยค่ะ สวยด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะ งั้นครูก็จะกลับแล้วค่ะลูก
ค่ะ
มานั่งอยู่ข้างๆครูนันนะคะนี่ โอเค ครูนันมานั่งอยู่ข้างๆครูนันครูนันก็เลยถ่ายวิดีโอหนูเพราะหนูสวยด้วย โอเคค่ะ ขยันด้วยนะคะ สู้ๆลูก หนูต้องสำเร็จแน่นอนลูก
ค่ะ